ดีค่ะวันนี้พาลูกสาวมา town นะคะ แล้วก็มาจอดรถข้างบนนี้ ก็เลย อ่ามาจอดรถข้างบนดาดฟ้านะคะ ก็เลยมาถ่ายมาให้ดูว่าอ่าเราค่อนข้างจะใกล้ๆกับอ่า Blackpool Tower เนาะ ก็เลยมาถ่ายดูให้ดูค่ะว่าอ๋อ มันไม่ได้ไกลเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ สวยงามนะคะ เนี่ยข้างล่างก็ จะเป็นตึกตาม ตามนั้นนะคะ อ่า อ่านี้อันนี้เราอยู่บนอ่าลานจอดรถเนาะ ค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ Blackpool Tower ของเรา สูงใหญ่ เป็นตระหง่านนะคะ ซูมให้ดูอ่า นั่นนะคะ Blackpool Eye สูงมาก นี่นะคะเป็นสัญลักษณ์ของเมือง Blackpool ค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ แค่มาให้เห็นมุมอันใกล้ๆของ อ่า Blackpool Tower ค่ะ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ